เรื่อง ก็หนูอยากอยู่กับเฮีย ตอนที่เก้า อินโทรมี นาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ที่วางไว้ข้างตัว ปลุกให้น้องพายรู้สึกตัว คนตัวเล็กยกมือขึ้นขยี้ตาและประมวลผลว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกับใคร และต้องคลี่ยิ้มบางๆ เมื่อจำได้แล้วว่ามีเพื่อนนอนข้างๆ แต่ทำไมเหลือเพื่อนแค่คนเดียว เบล ตื่น ตื่นเร็ว ตื่นเดี๋ยวนี้เลย อืม พาย น้องเบลดึงผ้าห่มกลับไปคลุมหัวเอาไว้ตามเดิมอย่างรำคาญ วันหยุดทั้งทีก็อยากนอนตื่นสายซะบ้าง เมื่อวานก็ทำงานหนักแทบบ้า เบล น่านหาย หายไปไหนไม่รู้ เบล เข้าห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มี เราไปดูแล้ว ทำยังไงดี ทำไงดี อาจจะออกไปเดินเล่น แต่กระเป๋าเสื้อผ้าก็ไม่อยู่แล้วอะ น่านไปไหนอะเบล น้องพายทำท่าจะร้องไห้ ตกใจที่ตื่นมาไม่เจอเพื่อน บวกกับเรื่องเมื่อวานที่เพื่อนอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก เลยกลัวว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้น คราวนี้น้องเบลเองก็ตื่นเต็มตา เมื่อคืนรู้ว่าน้องน่านจะไปที่ไหน แต่ไม่คิดว่าตื่นขึ้นมาแล้วเสื้อผ้าจะหายไปด้วย นึกเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น หวังว่าจะไม่ไปเจออะไรที่เลวร้ายจากคนที่รักจนหอบเสื้อผ้าหนีไปตรอมใจนะ ใจเย็นพาย โทรหาหรือยัง เออ ยังเลย แป๊บ ยังไม่ทันที่จะกดโทรหา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นขัดจังหวะ น้องพายรีบพุ่งตัวไปเปิด ถ้าเกิดเป็นเพื่อนรักละก็จะกอดเอาไว้ให้แน่น หายไปแบบเนี้ย ใจคอไม่ดีเลย แดดดี้ ครับ เฮียเอง คิมหันส่งยิ้มหวานให้คนรัก กดจูบหนักๆที่ปรางแก้มนุ่มอย่างคิดถึง มอร์นิ่งครับ แดดดี้ น่านหายไปไหนไม่รู้ ตื่นมาหนูก็ไม่เจอน่านแล้วอ่ะ เมื่อคืนก็นอนด้วยกันอ่ะ ทำยังไงดีครับแดดดี้ หนูเป็นห่วงน่าน เมื่อวานน่านดูไม่โอเคเลย น้องพายพูดรัวเร็วด้วยความที่ยังตกใจอยู่ น้องน่านกลับบ้านไปแล้วครับ เห็นว่ามีธุระด่วน คิมหันโกหกคำโต เมื่อเช้านี้พันวาขอให้เขาเปิดประตูห้องนี้ให้ และย่องเข้ามาหยิบกระเป๋าน้องน่านออกไป เพราะไม่รู้จะตอบคำถามเด็กสองคนที่เหลือยังไงถ้าเห็นเพื่อนอยู่ในสภาพที่ดูไม่จืดจากฝีมือของตัวเอง อ้าว ทำไมน่านไม่บอกอ่ะ นัดกันแล้วว่าวันนี้จะไปทัวร์ขอนแก่น น้องพายทำหน้าจะร้องไห้ จนคิมหันต้องดึงเข้ามากอดปลอบขวัญ น้องน่านคงติดธุระจริงๆ เห็นว่าไม่อยากกวนน้องพายกับน้องเบลตอนนอนก็เลยฝากให้เฮียมาบอก แล้วน่านกลับยังไงครับ เฮียให้รถไปส่งที่สนามบิน น้องพายไม่ต้องห่วงนะครับ หิวหรือยัง เอ่อ สวัสดีครับ ธาราหาจังหวะแทรกคู่รักที่ยืนพอดรักกันหน้าประตูอยู่นานสองนาน ครับ น้องเบลใช่ไหม ครับ งั้นวันนี้เราคงต้องไปเที่ยวกันแค่สามคนแล้วแหละ ไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวลงไปทานมื้อเช้านะ เสร็จแล้วโทรหาเฮีย คิมหันออกคำสั่งประโยคยาวรอบเดียวจบ น้องพายยังไม่ทันได้งอแงต่อ ก็ถูกดันตัวให้ออกห่างและปิดประตูใส่หน้า คนสวยหน้ายู่ แต่ก็ต้องยอมเดินกลับเข้าไปในห้อง แปลก แปลกมาก น่านไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบไหน ก็ไม่รู้อะ ถ้าจะกลับก็ต้องบอกกันก่อนสิ เราว่าน่านคงมีธุระจำเป็นจริงๆนั่นแหละ เออ พายเห็นร้านที่เราส่งรูปไปให้หรือยัง ไปตรงนั้นเป็นที่แรกเลยดีปะ น้องเบลเปลี่ยนเรื่องพูด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเพื่อนใหม่ ซึ่งมันได้ผลอย่างง่ายดาย น้องพายหันมาสนใจเรื่องแพลนทัวร์ขอนแก่นในวันนี้แทน แต่ก็ไม่ลืมที่จะส่งข้อความหาน้องน่านด้วยความเป็นห่วง เปลือกตาที่หนักอึ้งขยับเปิดรับแสงช้าๆ น้องน่านรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัว ร่างกายส่วนล่างเจ็บระบมจนแทบขยับไม่ได้ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน พวงแก้มก็เห่อร้อนมากกว่าเดิม ฉากรักดุเดือดทุกมุมห้องยังชัดเจนติดตา เฮียพับไม่ธรรมดาเลย ตื่นแล้วเหรอครับ น้องน่านเหมือนจะมีไข้ ตัวร้อนมาก อยากไปหาหมอไหม เฮียบอกเพื่อนๆให้แล้วนะว่าน้องน่านกลับกรุงเทพไปก่อนเพราะมีธุระ น้องน่านพยักหน้าอย่างเข้าใจ ถ้าให้กลับไปเผชิญหน้ากับเพื่อนตอนนี้ก็คงจะทำตัวไม่ถูก ไหนจะร่องรอยช้ำเต็มคอที่เห็นในกระจกตอนครั้งสุดท้ายในห้องน้ำนั่นอีก เฮียพับ ครับ ขอกอดหน่อยครับ น้องน่านอ้อน เมื่อคืนที่ผ่านมามันดีมาก ราวกับอยู่ในความฝัน การที่ตื่นขึ้นมาเจอเฮียพับเป็นคนแรก ก็เป็นเช้าที่ดีที่สุดในชีวิตเช่นกัน และหวังเหลือเกินว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เฮียขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ส่วนมื้อเช้าอ่ะ เฮียสั่งรูมเซอร์วิสให้แล้ว ถ้าหิวก็ลุกขึ้นไปกินได้เลยนะครับ ไม่มีการปฏิบัติแบบคนรักหลังจากค่ำคืนสุดพิเศษ เพราะสำหรับอีกคน มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักสินะ ฮันแน่ แปลกใจละสิที่คลิปสั้น <laughs> มาน้อยแต่มานะ ที่มาน้อยไม่ใช่อะไรนะทุกคน ช่วงแรกอะคือ เอ็น ซี หมดเลย ต้องตัดออกทั้งหมด ไม่สามารถที่จะแบบคัดลงมาได้ เอาเป็นว่า ใครอยากฟัง เอ็น ซี เต็มๆก็นะคะ ต้องไปดาวน์โหลด อีบุ๊ก ฟังนะคะ เพราะว่า YouTube มันก็จะแบนเอาอะเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีให้ฟังกันเป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์อีก เพราะว่าครั้งแรกที่โดนแบนไปอะ โดนปิดช่องไปหนึ่งอาทิตย์ ถ้าโดนครั้งที่สองอะ สองอาทิตย์นะคะ ทุกคนครึ่งเดือนนะคะ เราจะไม่ได้เจอกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเสี่ยงๆอะ ขออนุญาตตัดออกไปเลย แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะใจดีแนบลิงก์ ถ้าใครไม่สามารถ ไม่ ไม่สะดวกที่จะดาวน์โหลด อีบุ๊ก มาฟังเสียง เดี๋ยวจะแนบลิงก์เป็น เอ่อ เป็นบทที่จะต้อง เป็นบทอ่านนะเนาะ เป็นนิยายอ่านในรีดอะไร พูดอะไรเนี่ย โอ๊ะ วิงเวียนศีรษะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาลิงก์ตอนที่ให้อ่านเนาะ ใน Read Write นะคะ ก็เติมเหรียญนะ สองสาม บาทเนี่ยแหละ ไม่เยอะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ